เจยุ้ยอาบน้ำในรอบกี่เดือน นะกี่เดือนแล้วได้อาบน้ำเนี่ย
หลายเดือน
5 เดือนแล้วมั้งไม่ได้อาบน้ำให้เนี่ย ยุ้ยสะอาดแน่นอนชัวร์วันนี้ยุ้ย
มันล้างแล้วก็ลงอีกรอบ
อ้าวก่อนไอ้ขนุนน้อยขนุนน้อยดีนะหมาบ้านนี้อาบน้ำแล้วไม่สะดิดสะดิ้งไง
รอแล้ว
ยอมอาบแต่เดียวดีเลย
นี่อีกรอบต้องล้างข้อเท้าให้ด้วยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะขอข้อเท้าอีกข้างนึงเอาวางเก่งมากค่ะ
ตัวไม่ให้แล้วด้วย
ยังไงนะมายังไงมาเก่งมาก ไม่ก้มลูกไม่ก้มไม่ก้มเดี๋ยวน้ำเข้าตา
เลยไม่ได้ค่ะคอสั้น
คอหายแล้วตอนเนี้ย อาบได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
สาม
3แล้วเหรออ้าว
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเข้าหูเดี๋ยวเข้าหูเดี๋ยวเข้าหู
ใครอาบก่อนเพื่อนเลย
ดาวไงไป
ดาว
ไอ้ดาวอาบก่อนเนาะ
คลุกดินแล้วมั้ง
แต่ไอเดือนไม่เจอใช่ไหม
ไม่
แต่ไอเดือนอยู่ที่วัดแน่เลย
เอาท้องก่อน เสร็จแล้วลูกเดี๋ยวว่าอีกรอบนึงมันยัง
ตรงท้องอะตรงท้องมันอะตรงท้องไอ้ยุ้ยอะ
ตาเทา standby เลย
แม่เอารอเลย เนี่ยมันยังมันอยู่เลย
ต้องลงอีกรอบ
แม่เจาะขวดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ล้างหัว อะไรนะ
เจาะขวดให้หน่อย เจาะฝาขวดอันเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง